รถในราคาเกือบ 20 ล้าน คันนี้คือ GLC 22 0D ครูโชว์เคสครับ
เบนซ์ราช
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่งราชครูอีกแล้วครับ ในช่อง Keng Benz rajchakru channel ครับ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ในงานเบนซ์ราชครูโชว์เคสครับ วันนี้เรานำรถ Mercedes-Benz หลาย ๆ รุ่นรุ่นดีๆ ราคาถูกใจมาให้ท่านชมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าที่เบนซ์ราชครูนำรถดีๆมาณวันนี้มีรุ่นอะไรบ้างนะ ขอบอกก่อนเลยครับ วันนี้มีไฮไลท์ครับรถราคาเกือบ 20 ล้าน เราก็นำมาโชว์กันที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แห่งนี้ครับ งั้นเดี๋ยวตามเก่งราชครูตามผมไปดูกันได้เลยครับ ลองดูครับ โอเคครับ เรามาดูคันแรกกันก่อนที่เบนซ์ราชครูนำมาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แห่งนี้ นี่เลยครับ คันนี้เป็น C 200 Coupe AMG Dynamic สปอร์ต 2 ประตูยอดนิยมตลอดกาลของ Mercedes-Benz ครับ เป็นรถที่มีเสน่ห์สวยงามและไม่เหมือนใครครับ คันนี้มาในสี Graphite Grey ครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 3,560,000 บาทสำหรับโปรโมชั่นและส่วนลดมาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แห่งนี้ รับรองมีส่วนลดที่ถูกใจและโปรโมชั่นที่ถูกใจอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงครับ สำหรับรถ C 200 Coupe AMG Dynamic คันนี้ครับ เป็นรถสไตล์สปอร์ต 2 ประตู เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ ไม่มีระบบไฮบริด เป็นรุ่นยอดนิยม เป็นสปอร์ต 2 ประตู ภายในกว้างขวางนั่งสบายครับ รับรองไม่คับแคบ เครื่องเสียงเป็น Burmester ครับ เป็นตัวท็อป โอเค เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลยครับว่าไงลูก มาถึงอีกคันหนึ่งครับ คันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดครับเป็น C Class C350e AMG Dynamic คันที่นำมาโชว์เนี่ยสวยมากครับ เป็นสีดำ Obsidian Black ส่วนภายในเป็นหนังแท้สีแดงครับ คันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid ครับ เป็นรถแห่งอนาคต สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวถึง 100 กิโลเมตรครับ ถ้าใช้ร่วมกับระบบไฮบริดสลับกันระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้า รับรองประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ คันนี้เป็นสไตล์สปอร์ต ชุดแต่ง AMG รอบคันครับ รวมทั้งล้อแม็ก AMG ด้วยครับ รับรองได้สวยแน่นอนครับ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 3,530,000 บาทครับ ส่วนโปรโมชั่นไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้ามาเจอกันในเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แห่งนี้ รับรองได้ถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ C350e AMG Dynamic คันนี้จะบอกได้ว่าสวยมาก ๆ เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้มาถึงรถอีกคันหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ในงานเบนซ์ราชครูโชว์เคสแห่งนี้นะครับ คันนี้เป็น GLE 53 ชื่อเต็มๆ AMG GLE 53 4MATIC Plus ครับ คันนี้เป็นรถ SUV ที่มีกำลังแรงม้าสูงถึง 435 แรงม้า และที่สำคัญขับเคลื่อน 4 ล้อระบบ 4MATIC ด้วยครับสำหรับท่านที่ชอบความกว้างขวาง นั่งสบาย และต้องการความแรงเหมือนดุจรถสปอร์ต คันนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 6,220,000 บาทครับ เช่นเดิมครับ ถ้ามาในงานนี้โปรโมชั่นและแคมเปญถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวผมลองเปิดภายในให้ดูครับ ภายในตกแต่งในสไตล์สปอร์ตครับ ทั้งหมดเป็นหนังแท้ เป็นสีดำเดินด้ายตัดสีแดงครับ สวยงามถูกใจท่านแน่นอน และที่สำคัญภายในกว้างขวางใช้งานได้ทั้งครอบครัวเดินทางไปไหนสะดวกสบายแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวมาเจอกันอีกคันหนึ่งครับ ตอนนี้ผมมาถึงอีกคันหนึ่งฮะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่ผมตั้งใจนำมาจัดแสดง ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แห่งนี้นะฮะ คันนี้ ให้ดูก่อน ถ้าไม่บอกจะทราบไหมครับว่าคันนี้เป็นรถ Certified Used Car ครับผม คันนี้คือรุ่น CLS 300D AMG Premium เป็นรถปี 2020 ครับ แต่คันนี้พิเศษไม่เหมือนรถคันอื่น เพราะว่าคันนี้เราได้ wrap สติกเกอร์ wrap สีเป็นสี Classic Grey ครับ ซึ่งเป็นสีจริงๆของ Mercedes-Benz นะฮะ เป็นสีเบอร์ Classic Grey ซึ่งมีจริงๆ ซึ่งอยู่ในรถ G-Class และในอนาคตข้างหน้าสี Classic Grey เนี้ยจะอยู่ในรถรุ่นต่างๆของ Mercedes-Benz คันนี้เป็น Certified Used Car ครับ แล้วก็ที่สำคัญสภาพใหม่มาก รับรองได้ว่า ตัวถัง ทุกอย่างเป็นของเดิมหมด ไม่มีอุบัติเหตุหนัก รับรองได้ว่าซื้อไปเนี่ยเหมือนรถใหม่แน่นอนครับ คันนี้ตอนที่เป็นมือหนึ่งอะราคา 4,430,000 บาท ตอนนี้ ในงาน ที่ เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แห่งนี้เราขายเพียง 3,490,000 บาท ถ้า ท่านสนใจและชอบจริงๆอ่ะ มาคุยกันได้ครับ มีราคาพิเศษ มีของแถมพิเศษให้แน่นอน คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์สำหรับคนที่ชอบรถ used car รถ Certified Used Car คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ รถ CLS 300D AMG Premium คันนี้ภายในกว้างขวาง และที่สำคัญเป็นสไตล์สปอร์ต 4 ประตูครับ อนาคตข้างหน้าจะหาไม่มีอีกแล้วนะครับ รับรองได้ ลองมาชมดูครับคันนี้ถ้ามาชอบถ้ามาชม รับรองได้ว่าถูกใจแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยว มาดูคันต่อไปกันเลยครับ และมาถึงคันนี้ครับ คันนี้สวยสง่างามมากครับ แน่นอนครับ คันนี้คือ S-Class ครับ คันนี้คือ S350D Exclusive ณ ปัจจุบันนี้จะบอกได้ว่า S Class New S Class S Class ตัวใหม่เนี่ยถ้าเป็นเครื่องดีเซล 350D ตอนนี้หายากมากนะครับ คันนี้เป็น S350D สีพิเศษนะครับ สีนี้เรียกว่าสี Mojave Silver ครับ สีทะเลทรายนั่นเองครับ คันนี้สวยงามมากครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ภายในนั้นเป็นสีเบจทำให้ดูหรูหราสง่างามเป็นพิเศษกว่ารถคันอื่นครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูภายในกันนิดนึงฮะ จะบอกได้ว่าคันนี้ภายนอกเป็นสี silver Mojave Silver ภายในเป็นสีเบจครับ เข้ากันอย่างมาก ดูสบายตา อบอุ่นสวยงามนั่งสบายครับผม และที่สำคัญเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลฮะ ซึ่งตอนนี้หาได้ยากแล้ว เพราะว่าตอนนี้ S-Class ส่วนใหญ่ก็จะเป็น S580e Plug-in Hybrid ซึ่งคุณภาพดีเหมือนกันครับ แต่สำหรับคนที่เป็นแฟนเครื่องยนต์ดีเซล ก็ไม่ควรพลาดครับ แล้ววันนี้เบนซ์ราชครูเรานำรถเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ มาอีกคันหนึ่งฮะ แต่คันนี้เป็นสไตล์ SUV ครับ คันนี้คือ GLC 220D คันนี้เป็นออปชั่น AMG Dynamic ด้วยครับ เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ดีเซล คันนี้ราคา 3,800,000 บาทครับ เป็นรถ SUV เครื่องยนต์ดีเซลยอดนิยม แล้วก็ที่สำคัญใช้งานได้ ไม่จุกจิกสะดวกสบายครับ ออปชั่นเต็มเหมือนกันครับผม เช่นกล้อง 360 องศาหลังคาแก้ว panoramic sunroof ที่สำคัญภายในกว้างขวางสะดวกสบายครับ สมกับเป็นรถ SUV ของครอบครัวเลยทีเดียวครับ ถ้าสำหรับท่านที่อยากจะแวะเข้ามาที่ เซ็นทรัล เฟสติวัล อีสต์วิลล์ เพื่อมาชมงานเบนซ์ราชครูโชว์เคสแห่งนี้ครับ เชิญเข้ามาได้เลยครับ เรามีถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับ รับรองมีโปรโมชั่นพิเศษ มีของแถมดีๆ ราคาดีๆ ให้ท่านอย่างแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็นไฮไลท์สำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ตอนนี้เรามาถึงรถที่เป็นไฮไลท์ในงานเบนซ์ราชครูโชว์เคสที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แห่งนี้ครับ คันนี้ครับ เด็ดแน่นอนครับ คือ AMG G63 4MATIC ครับ คันนี้เป็นรถ SUV ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดของ Mercedes-Benz ไม่มีแบรนด์ใดที่เหมือนแบบนี้ คันนี้เป็นสีสั่งพิเศษครับ คันนี้คือสี Hyacinth Red Magno ครับ หรือสีแดงด้านนั่นเอง คันนี้เครื่องยนต์เป็นเบนซิน 8 สูบ V8 585 แรงม้า รับรองแรง ถูกใจสะใจแน่นอนครับ อยากจะให้ทุกท่านมาดูที่ตัวจริงที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์แห่งนี้เลย และที่สำคัญครับ คันนี้ไม่เหมือนกับคันอื่นครับ คันนี้ออปชันที่เราสั่งพิเศษ นอกจากจะเป็นสี Hyacinth Red Magno แล้วนะครับ การตกแต่งรอบคันครับ เป็นชุดแต่งที่เขาเรียกว่า Black Accent ครับ Black Accent ก็จะประกอบไปด้วยโป่งล้อทั้ง 4 ล้อเป็นสีดำด้าน กันชนหน้ากันชนหลังเป็นสีดำด้าน หลังคาครับเป็นสีดำด้านเช่นกัน และกระจกมองข้างก็เป็นสีดำด้านเช่นกันครับ รถคันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นสุดยอดของรถ Mercedes-Benz และเป็นสุดยอดของรถ SUV อย่างแท้จริงครับ เอาไว้ผมมีโอกาสผมจะทำรีวิวเจาะลึกเฉพาะรถ AMG G63 คันนี้ให้ท่านชม แต่สำหรับวันนี้ครับ เรายังมีโอกาสถึงวันที่ 31 พฤษภาคม มาลองดูครับ คันนี้ AMG G63 4MATIC ขอบอกนิดนึงครับ คันนี้ราคา 19,849,000 แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพและสิ่งที่ท่านจะได้นะฮะ รับรองคุ้มค่าที่สุด ควรมีไว้ในครอบครองเลยทีเดียว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเจาะลึกรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับ ขอฝากไว้นิดหนึ่ง งานเบนซ์ราชครูโชว์เคสที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์จากวันนี้มีถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับ ขอรับรองเลยว่าโปรโมชั่น ส่วนลดหรือของแถมหรือทุกสิ่งทุกอย่างครับ มาที่งานนี้รับรองถูกใจและเร้าใจแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมเก่งราชครูครับ ขอกลับไปทำงานต่อครับ ลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวไปขายรถต่อครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น่ารัก ขอบคุณครับ